มาเล่ากันต่อไปนะคะ เอาเรื่องเมืองอลาบามาเพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะ ในต้นศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ ก่อนที่เข้าสู่ รัฐมิสซิสซิปปีในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด นะคะ วันที่ สิบ ธันวายังยิ่งมีการ เบี่ยงเบนไปทางทิศตะวันออกเล็กน้อยในดินแดนที่ถูกแยกออกและ ตั้งชื่ออลาบามานะคะ โทริโทรีรัฐสภาคองเกรสแห่งสหรัฐอเมริกาสร้างอาณาเขต ของอลาบามาขึ้นเมื่อวันที่ สาม มีนาคมคริสตศักราช หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด นะคะ เซนต์สตีฟุน เซนต์สตีเฟนถูกทิ้งร้างเป็นที่ราบดินแดนตั้งแต่ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ถึง หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะคะ อลาบามาได้รับการยอมรับว่าเป็นรัฐที่ ยี่สิบสอง ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งแปดหนึ่งเก้า โดยที่มีสภาคองเกรสเลือก ฮันส์วิลล์เป็น เป็นการประชุมของรัฐธรรมนูญครั้งแรกตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม พศ เอ้ย คริสตศักราช หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เนาะ ผู้ได้รับมอบหมายพบเพื่อจัดตั้งรัฐธรรมนูญใหม่ในฮันส์วิลล์หน้าที่เป็นเงินทุนชั่วคราวจากคริสตศักราช หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ถึง หนึ่งแปดสองศูนย์ รัฐย้ายไปอยู่ที่ คาคาฮาบานะคะในดักในเดล ลักเคาน์ตี้นะคะเดลลักเคาน์ตี้ คาฮาบา ตอนนี้เป็นเมืองผีเป็นเมืองหลวงรัฐธรรมนูญแห่งแรกในคริสตศักราช หนึ่งแปดสองศูนย์ ในปีพศ สองสามหกแปด นะคะ ไข่มุกอลาบามากำลังจะย้ายรัฐที่ได้รับการยอมรับจากสหภาพตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งถิ่นฐานผู้เก็งกำไรที่ดินนะคะ เทลงในรัฐเพื่อใช้ประโยชน์จากดินอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการเพาะปลูกฝ้ายนะคะ ที่เล่าให้ฟังว่า มีผิวดำถูกชาวผิวขาวเอามาเป็นทาสจากแอฟริกาเนาะก็เลยมารวบรวมกันอยู่แถวนี้มาปนๆกัน เขาก็เรียกร้องการเป็นอิสระภาพพลเมืองด้วยนะ จากผิวดำให้ ทัดเทียมกับผิวขาวนะคะ ก็ แวะอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็อ่านต่ออีกนิดนึงนะคะ ส่วนหนึ่งของชายแดนในยุค หนึ่งแปดสองศูนย์ และ หนึ่งแปดสามศูนย์ รัฐธรรมนูญของรัฐ สำหรับผู้ที่ต้องใช้สากลสำหรับผู้ชายสีขาวนะคะ ชายชาวสเปนและผู้ค้าจากภาคใต้ของเออร์เทอร์เอสเอ ได้นำทาสด้วย พวกเขาในฐานะฝ้าย ในอลาบามามาขยายตัวของเศรษฐกิจของ เอ่อของเมืองดักดักนะคะ เพอร์ทิทีฟซิลนะคะ เป็นสร้างขึ้นจากสวนฝ้ายขนาดใหญ่ที่มีความมั่นคงของเจ้าของที่ดินที่เติบโตจากแรงงานทาสในปีพศสองสามห้าสามนะคะ เขาไม่กล่าวคริสต์ศักราชไว้เนาะทาสพื้นที่ยังดึงคนจากคนจนที่ไม่รู้จักคนจนที่น่ากลัวหลายคนที่กลายเป็นเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในเมืองแอลเบิร์นแอลเบียนที่มีประชากร หนึ่งหมื่น คนเนาะ แล้วก็แต่เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆถึง สามแสน คนเลยแหละในปี หนึ่งแปดสามศูนย์ ตอนนี้ชาวอเมริกันผิวดำเยอะมากเยอะมากกว่าคนผิวขาวมากๆที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ชนเผ่าอเมริกันพื้นเมืองส่วนใหญ่ ถูกลบออกจากรัฐภายในไม่กี่ปีนะคะเขาก็ ไล่ อเมริกันพื้นเมืองเดิมๆออกไปเนาะโดยการกระทำของอินเดียนะคะ โดยสภาคองเกรสในปีคริสต์ศักราช หนึ่งแปดสามศูนย์ เนาะ จากปีคริสตศักราชนั้นก็จะมีวิลเลียม นิกโชนะคะเป็น เขาเรียกว่าเมืองที่ถูก ถูกลักษณะเหมือนอยุธยาเราอย่างเงี้ยนะคะที่ถูกปราบปรามเนาะ ก็เป็นเงินทุนของอลาบามา ของทัสคา ลูซานะคะในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด นะคะสมาชิกเทศบาลเมืองอลาบามาประกาศว่าได้ลงมติให้ย้ายเมืองหลวงจาก ทัสคาลูซาไปยัง มอนโกเมอรีนะคะมอนโกเมอรีครั้งแรกใน นิวไลตี้ ได้รับการ จัดตั้งขึ้นในเดือนธันวาคมหนึ่งแปดสี่แปดนะคะแล้วก็สร้างอาคารขึ้นมาใหม่ชื่อแคปิตอลใหม่ สตีเฟนดีคาโตนะคะปุ่มของฟิลาเดลเฟียนะคะในกลุ่มนั้นก็มีฟิลาเดลเฟียอยู่อีก สิบสามรัฐเก่านะคะสงครามกลางเมืองและการฟื้นฟูใหม่นะคะ ก็ทำให้ชาวแอฟริกานอร์ทอเมริกานะคะ แอฟริกันอเมริกัน ปีนั้น ออกมาประกาศการสับสนของสหภาพ แรงงานเนาะหลังจากที่ยังคงเป็นสาธารณรัฐอิสระ สองสาม วันเข้าร่วมรัฐพลิก พลิกไปเลยนะคะพลิกเทียนสหรัฐอเมริกาของเมืองหลวงชาวอเมริกันเมืองหลวงที่ แอค ปามะกามีนะคะบริษัททหารม้าแห่งฮันส์วิล คือเป็นเขาเรียกว่า ทหารรับจ้างนะฮันส์วิลอลาบามาเข้าร่วมกองทัพของ นาธานเบสฟอร์ดนะคะฟลอเรนซ์ในเมืองฮอปกินวิลรัฐเคนตักกี้นะคะที่เล่าให้ฟังว่าเคยไปหลงเครื่องบินไปไม่ถึงรัฐเคนตักกี้เพราะลงคำว่าหลุยวิลก่อน เซนหลุยนี่แหละนะคะ คนโง่เนี่ยไปไหนก็โง่ไปหมดเลยนะคะ เอาเล่าต่อเล่าต่อ ก็คือมีทหารของเอ่อสองรัฐนี้นะคะ แล้วก็หาเอ่อเข้าร่วมกับเมืองฮอฟกินวิลรัฐเคนตักกี้ แล้วก็ ทหารในเครื่องแบบสวมเครื่องแบบใหม่ที่มีการตัดแต่งสีเหลืองบนแถบแขน เสื้อและหางเสื้อนะคะ สิ่งนี้ทำให้พวกเราได้รับการต้อนรับด้วย Yellowhammer นะคะ Yellowhammer และต่อมามีการนำชื่อทั้งหมดมาใช้กับกองทัพอลาบามาในกองทัพพันธมิตรนะคะ เขาก็มีสงครามกลางเมืองของเขาเองด้วยนะอเมริกาเนี่ยเนี่ยทาสของอลาบามาเป็นอิสระจากการแก้ไขครั้งที่ สิบสาม ในปี สองพันสี่ร้อยแปด นะ พุทธศักราชนะอลาบามาอยู่ภายใต้การปกครองของทหารตั้งแต่สิ้นสุดสงครามในเดือนพฤษภาสองสี่ศูนย์แปด นะ จนกระทั่งการบูรณะ อย่างเป็นทางการให้กลับไปเป็นสหภาพในปี สองสี่หนึ่งหนึ่ง จากนั้นก็ปี สองสี่หนึ่งศูนย์ ถึง สองสี่หนึ่งเจ็ด ประชาชนผิวขาวส่วนใหญ่ออกจากการลงคะแนนชั่วคราวสถานะอลาบามาเป็นตัวแทนในสภาคองเกรสในช่วงนี้โดยสามสมาชิกรัฐสภาแอฟริกันนะคะ แล้วก็อเมริกัน แล้วก็เจเรเมีย ฮาร์สันนะคะ เบนจามิน เอทเทนเนอร์ และก็เจมส์ ตันเลเปียนะคะ พูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวก็ได้อ่านกันคอแตกเลยนะคะ เอามาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆ หลังสงครามรัฐส่วนใหญ่ยังคง ยังคงมีเกษตรกรรมด้วยเศรษฐกิจที่ผูกติดอยู่กับผ้าฝ้ายในระหว่างการสร้างใหม่สภานิติบัญญัติแห่งชาติให้สัตยาบันรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของรัฐในปี หนึ่งแปดหกแปด นะคะ ที่สร้างระบบโรงเรียนของรัฐเป็นครั้งแรกและเพิ่มสิทธิสตรีและออก ผู้ออกกฎหมายให้การสนับสนุนโครงการถนนสาธารณะและรถไฟ จำนวนมาก แม้ว่าสิ่งเหล่านี้ถูกรบกวนด้วยข้อกล่าวหาเรื่องการฉ้อโกงและการยักยอก กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบจัดกลุ่มต่อต้านพยายามปราบปรามพวกเสรีชนและพวกรีพับลิกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องการเมืองของเขาเนาะ มีมานานมากนะ เหมือนบ้านเรานี่แหละนะ นอกเหนือจากฉบับ ดั้งเดิม คูคลักเคน อายุสั้นๆเหล่านี้ยังรวมถึงหน้า อัศวินนะคะ นาซีอัศวิน แห่งดอกเคมี เลียสีขาวนะคะ ดอกเคมีเลียสีขาวและสีแดงและหลีกขาวนะคะ การประกอบในรัฐอลาบามาสิ้นสุดในปี สองสี่หนึ่งเจ็ด เมื่อพรรคเดโมแครตนะคะ ฟื้นการควบคุมของฝ่ายนิติบัญญัติและสำนักงานผู้ว่าการรัฐฝ่าย การเลือกตั้งที่ครอบงำโดยการฉ้อโกงและความรุนแรง พวกเขาเขียนรัฐธรรมนูญอีกฉบับในปี หนึ่งสี่หนึ่งแปด และสภานิติบัญญัติผ่านการแปรบัญญัติ เบลห้ามเงินสาธารณะจากการถูกนำเข้าเพื่อใช้ในการ เปิดโรงเรียนเครือศาสนานะคะ และในปีนั้นก็ออกกฎหมายได้รับการอนุมัติ ที่เรียกว่าโรงเรียนแยกเชื้อชาติ แล้วก็รถไฟโดยสารรถยนต์แยกนะคะ สองสี่สามสี่ ในนั้นก็หลังจากที่ชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันส่วนใหญ่ และคนผิวขาวที่น่าสงสารหลายคนในรัฐธรรมนูญ สองสี่สี่สี่ นะคะ มลรัฐแอละแบมาผ่านสภานิติบัญญัติจิมโค ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เพื่อกำหนดกฎหมาย แยกจากกันในชีวิตประจำของผู้คนร่วมมาเป็น อเมริกันร่วมกันนะคะ ก็รัฐอลาบามาเนี่ย ทำให้เราได้รู้จักว่ามันมีนามที่เรียกขานในรัฐเยลโลแฮมเมอร์นะคะ <laughs> Yellowhammer State รัฐอลาบามาเป็นที่รู้จักกันในหัวใจของเด็กซี่นะคะ และรัฐฝ้าย ต้นไม้ประจำรัฐคือไม้สน และก็มีดอกไม้ประจำรัฐคือดอกคาเมคาเมเลียนะคะ อลาบามามีเมืองหลวงคือเมืองนครมอน เอ่อมอน มอนกอเมรี มอนกอเมรีเป็นเมืองหลวงของรัฐอลาบามาและเคาน์ตี้ เคาน์ตี้ของมอนกอเมรีเคาน์ตี้สหรัฐอเมริกาตั้งอยู่ริมแม่น้ำอลาบามานะคะ แล้วก็มี สองรัฐอลาบามาเมืองใหญ่สองเมืองคือเมืองเมืองเบอร์มิงแฮมที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งร้อยสามของอเมริกานะคะ แล้วก็มี เมืองที่ประชากรอาศัยอยู่มากที่สุดคือเมืองเบอร์มิงแฮมนะคะ เมืองฮันส์วิลล์เป็นเมืองที่เก่าแก่ด้านอุตสาหกรรมยาวนานมากนะคะถ้าเก่าแก่ที่สุด และก็เมืองเก่าแก่ที่สุดอีกเมืองคือเมืองโมบายนะคะ หรือโมเบลนั่นเอง สร้างโดยอาณาจักรนิคมฝรั่งเศสในปี สองสองสี่ห้า นะคะ โดยถือเป็นเมืองหลวงของลุยเซียนานะคะ จำได้ใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปฟังเรื่อง นิวออร์ลีนอีกรอบนึงนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะคะ เราจะมาเล่ากันฟังใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ แถวที่เล่าอยู่เนี่ยเดินผ่านตลอดนะคะ แล้วก็จะไปนอนตามบ้านคนลาวที่เขาสร้างเป็น ทำบ้านโมเบลนะคะ เป็นบ้านบ้านรถนะ เขาก็จอดกันแล้วก็อยู่หรือไปหาข้าวกินแถวบ้านเขานะคะ ประจำเลย ขอบคุณมากๆนะคะ See you again next video. Bye bye.